สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันกับ Ivy Romance Angel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Ivy ก็จะมาเล่น Pick a Card กันกับเพื่อนๆนะคะ ขอพลังงานดีๆนะคะ ในวันนี้นะคะ Ivy ก็จะมี2 deck ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ เลือกกันนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่ว่าการงานนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เรื่องการงานนะคะ วันนี้วีจะให้เพื่อนๆนะคะ เลือกนะคะ มีทั้งหมด2 deck นะคะ อันนี้นะคะเป็น deck ที่1นะคะ นี่นะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น deck ที่2นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะตั้งจิตนะคะ อธิษฐานนะคะ ชอบไพ่ deck ไหนนะคะ ไพ่สำรับไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ ของเพื่อนที่เลือกสำรับที่1หรือว่าเด็กที่1นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือก สำรับที่1นะคะ หรือว่าเด็กที่1นี้นะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร ตอนนี้เพื่อนๆกำลังทำงานโปรเจกต์อยู่นะคะ กำลังเฝ้าคอยนะคะงานนะคะ ที่จะมาในอนาคตนะคะ มองเห็นเรื่องการเงินนะคะ แต่ก็ต้องรอคอยอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ รอคอยอยู่นะคะ เรื่องการเงิน การงานก็ช่วงนี้ก็ เป็นไปอย่างเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะ ในการทำงานนะคะ ก็ต้อง ปรับแก้เอานะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็จะ งานนี้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะเหนื่อยหนักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ อาจจะต้องระแวดระวังเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่า คนใกล้ชิดนะคะ เจ้านายอาจจะเพ่งเล็งอยู่นะคะหรือว่าคนในที่ทำงานนะคะอาจจะมีซุบซิบนินทากันได้นะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะสำหรับ ในหมู่คนสังคมนะคะ มีการส่องมองดูนะคะ เจ้านายก็เพ่งเล็งนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะสรุปได้ว่านะคะ การงานของคุณนะคะที่กำลังทำอยู่นะคะก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ จะมีการรอคอยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็ มีการส่องแอบส่องอยู่นะคะจากเจ้านายนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะ ซุบซิบนินทาได้นะคะแต่ว่าการงานนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวไอวี่จะแถมเรื่องความรักให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ ส่วนใครที่ยังหางานใหม่ๆอยู่นะคะยังรอคอยหางานใหม่ๆอยู่นะคะตอนนี้ก็ขอให้รอไปก่อนนะคะช่วงนี้นะคะ ยังไม่ได้งานใหม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเสริมความรักให้นะคะ ความรัก สำหรับผู้ที่มีความรักนะคะไพ่ Romance Angel นะคะอยากบอกอะไรนะคะสำหรับผู้ที่มีความรักในช่วงนี้นะคะ ขอ5ใบค่ะ คุณจะเจอคนที่มี ความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรักที่อบอุ่นนะคะตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ เฝ้ารอคอยแล้วก็คิดถึงกันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูสิคะว่าเขาจะมาไหมเนาะจะได้เจอกันไหม ก็ขอพรอธิษฐานอยู่นะคะตอนนี้ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่านะ ต่างคนต่างทำงานอยู่นะคะตอนนี้นะคะต้นรักก็กำลังเติบโตนะคะ ทั้งสองคนนะคะก็จะคิดถึงกันนะคะในเวลาค่ำคืนนะคะแล้วก็มีกันและกันอยู่ในหัวสมองตลอดแล้วก็มีการสอดส่องซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างมองกันนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ใน ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณนะคะ ทั้งสองคนนี้ก็ยังทำงานแล้วก็ เฝ้าคอยการเจอกันนะคะเพราะว่าคุณคือ soulmate แล้วก็มี passion ต่อกันนะคะ ความรักครั้งนี้ก็ อบอุ่นนะคะ สวยงามดีนะคะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะวันนี้ก็คุณได้ไพ่ที่ดีนะคะการงานนะคะก็สรุปว่า งานก็เรื่อยๆนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดมองหางานใหม่นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะแล้วก็ความรักก็มีความรักซึ่งกันและกันที่ดีนะคะเฝ้ารอคอยที่จะได้เจอกันนะคะ เฝ้าสอดส่องดูกันอยู่นะคะ รักนะคะอาจจะเป็น รักต่างทางนะคะรักต่างทางยังไงรักทางไกลนะคะเพื่อนๆก็ มันส่งความรักความหวานให้กันและกันนะคะบางคนอาจจะเงียบหายไปเนาะก็อย่าลืมนะคะส่งไลน์ก็ได้นะคะส่งความรักให้กันนะคะแล้วก็ความรักของคุณนะคะก็จะ ราบรื่นนะคะทุกคน สำหรับเด็กนี้นะคะไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะก็กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนเป็นค่าครูให้ไอวี่ด้วยนะคะก็กดแชร์ออกไปด้วยค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2นะคะหรือกองที่2นะคะสำหรับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะด้านการงานของเพื่อนนะคะในช่วงนี้กันนะคะ พลังงานด้านการงานของเพื่อนในช่วงนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรเพื่อนๆนะคะชาวกองที่2นี้คะ การงานการเงินเป็นยังไงคะในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ การงานการเงินเป็นยังไงคะของเพื่อนที่เลือกเด็กนี้นะคะหรือว่ากองที่2นี้นะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะ เรื่องการงานนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ก็ต้องระวัง ความเจ็บปวดนะคะ อาจจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยหนักนะคะ หน่อยนะ เหนื่อยหนักเรื่องลูกน้องบริวารนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีคนซุบซิบนินทาว่าร้ายได้นะคะ แต่ก็อย่าเอามาคิดเอามาใส่ใจนะคะเพราะว่า เรื่องนินทาอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ปกตินะคะสำหรับ คนหมู่มากนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องเอามาใส่ใจนะคะคุณขอแค่คุณทำงานของคุณนะคะให้ดีที่สุดนะคะพอ เห็นไหมไพ่ก็บอกว่าคุณอย่าไปใส่ใจเลยเชิดนะคะสวยเชิดเลิศหยิ่งเอาไว้เลยนะคะไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนนะคะ จะมีผู้หญิงนะคะเข้ามาช่วยคุณนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณเลยนะคะตอนนี้เรื่องการงาน เจ้านายแอบมองอยู่นะคะ หรือว่าคนรอบข้างแอบมองคุณอยู่นะคะช่วงนี้นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับการทำงานในช่วงนี้เวลาอาจจะไม่เหนื่อยมากนะคะทำงานไม่เหนื่อยนะคะตอนนี้แต่ว่า สบายๆนะคะสบายๆเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานนะคะช่วงนี้นะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาขอพรนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเรื่องการงานของคุณนะคะจะมี คนเข้ามาช่วยเหลือนะคะจะเป็นผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้นะคะในตอนนี้นะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะใครที่นินทาว่าร้ายคุณนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดคนนะคะ ก็หมั่นสวดมนต์ภาวนาขอพรนะคะเรื่องการเงินก็ เรื่อยๆนะคะไม่ ได้อะไรมากมายนะคะไม่ได้มีมากมายนะคะ ก็การงานก็ตามที่บอกนะคะแล้วเดี๋ยวไอวี่ก็จะมาเสริมเรื่องความรักให้นิดนึงนะคะ ไพ่ Romance Angel นะคะ สำหรับนี้นะคะสำหรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ Romance Angel นะคะสำหรับผู้ที่มีความรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆกองที่สองคะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะไพ่บอกว่าขอให้คุณมอบความรักความอบอุ่นนะคะ ให้กันและกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ บางคนอาจจะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ จะมีคนมานะคะ มอบความรักให้คุณด้วยนะคะ ขอให้รับรักนั้นไว้นะคะ เพราะว่า เขาอาจจะมองคุณมานานแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นความรักที่แบบอบอุ่นนะคะ อบอุ่นมากนะคะ ต่างคนต่างแอบมองกันนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณขอพรนะคะ ก็ ในด้านความรักนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีรักนะคะ ก็ให้สวดมนต์ภาวนาขอพรนะคะ ให้เจอแต่รักที่ดีนะคะ บางคนเป็นแฟนกันแล้วก็แอบชอบกันอยู่นะคะ ก็ ไม่กล้าที่จะ เปิดใจเนาะแบบ อาจจะเป็นรักในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่า รักออนไลน์ไหม อะไรอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่จะได้เจอกันหรอ เหมือนกับ บางคู่อาจจะได้เจอกันแล้วนะคะ ได้เจอกันแล้ว ได้จูงมือกันแล้วนะคะ แต่บางคนก็ ถ้าตัวเป็นๆเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ทางไกลก็จะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันนะ ต้องรอคอยเวลานะคะ ไพ่บอกให้รอคอยก่อนนะคะ รอคอย เวลาที่จะได้พบเจอกัน สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ คุณจะได้สมหวังนะคะ ในความรักนะคะ ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ จะเจอรักครั้งใหม่หรือว่ามีคนมามอบความรักให้คุณนะคะ ก็ให้รับไว้นะคะ เลือกดีๆแล้วกันนะคะ ความรักนะคะ มองว่าความรักนี้นะคะ คุณจะเป็น เพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า แบบว่า แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ย คือแอบรัก แอบรัก แอบมองกันอยู่หรือเปล่าคะ ความรักครั้งนี้นะคะ คนชอบแอบจังเลยนะคะ ไพ่ชุดนี้ โอเคนะคะ ไอวี่ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ แล้วก็ เป็นค่าครูด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ไอวี่ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามขอให้กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ใครที่มีพลังงานตรงกับไอวี่นะคะ ก็ ขอให้เราจูนกันติดนะคะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ